เฟิร์นรำไพพืชนุ่นวงกับโบ๊ทคณิฐาที่ สิบเอ็ด ต่อ
โอเคนะ ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วย ผมเป็นใครซีโร่ไมเนกเอ็กซ์กินโคนโหเทพเป็นพระเจ้าครับ วันนี้ครับ มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ของคุณบุญ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ครับ เข้ามาแล้วก็ออกไปเมื่อกี้ครับ วี พี ก็เป็นมาอ่านเราเองก็บาบาบา
ช่วงเที่ยงวันนี้ก็ต้องแข่งขันชนะอินโดนีเซีย สอง ให้ได้เพื่อลุ้นบ้านเรา
แล้วก็กดก็อาจจะอ่านให้แล้วกัน กดในเซิร์ฟโปรดทำตามห้ามพูดจนเกินไปพูดได้นิดๆ ห้ามใช้ mod ช่วยใครเล่นถือว่ากาก แล้วก็ ห้ามทุบบ้านคนอื่น และขโมยของคนอื่น ห้ามขอ โอ พี จี เอ็ม ยศยาเอ็นชาร์จเด็ดขาด ห้ามอ้างตัวเองว่าเป็นคนดัง What the fuck นะครับ ผมผม Owner ก็ มาอ่านเราเองครับ เอ็กโดกีนะครับโปรโมทเซิร์ฟอ๋อ อีเวนต์ก็มาอ่านเอาครับ ไม่ละเอียดครับ ช่วงนี้รีบอยู่นะครับ
มาต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐนะคะที่แข่งขันกันทุกวันเสาร์ค่ะ
ทำงานนะ ไม่งานเกี่ยวพวกนั้นหรอก
เมื่อวานนี้คู่เอกนะคะฝนหลวงก็ยังคงฟอร์มแรงชนะเจ็ดไฟต์ติดต่อกันค่ะส่วนคู่รองเมื่อวานมันมากๆเหมือนกัน
ก็นี่คือส่วนของโฮมโซนนะ
นับถึงสองครั้ง
ไป
คู่เอกนะคะระหว่างเพชรลำสิงห์พยัคฆ์พบกับฝนหลวงศิษย์บุญมีที่ฟอร์มดีชนะมาหกไฟต์ติดแล้วค่ะ
ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ครับก็วันนี้ผมรีบเกินนะครับ
ซึ่งในการชกกันครั้งนี้ยกที่สามและยกที่สี่